ฉันขอปลดปล่อย เธอและฉันให้เป็นอิสระ หากเราคือคนที่ไม่ใช่ รักที่ไม่ใช่ ขอปลดทุกพันธนาการทุกสัญญากรรมที่มีต่อกัน ฉันขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ และขออโหสิกรรม ให้กับเธอในทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดีกับฉัน เราไม่ต้องมีอะไรติดค้างต่อกัน ขอให้จากกันโดยไม่เจ็บปวดหรือเจ็บปวดอย่างน้อยที่สุด และสามารถเดินต่อไปต่อบนเส้นทางที่ใช่ บนเส้นทางที่เลือก มีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่เลือก นับแต่นี้ต่อไปขอให้เราประสบแต่ความสุข สุขใจ สุขกาย อยู่ถูกที่ถูกเวลากับคนที่ใช่ของเราจริงๆ โดยไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันอีก อภัยให้แก่กันและกัน ขอให้พบเจอแต่ความสว่างสดใส ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยร่วมสร้าง ร่วมทำกันไว้ ในสิ่งดีๆ ขอให้สำเร็จผล ในสิ่งไม่ดี ขอให้อภัยให้แก่กันและกัน และเป็นอิสระนับจากนี้เป็นต้นไป ขอบคุณมากๆที่เข้ามา ทำให้รู้จักคำว่ารักค่ะ นี่คือคำอธิษฐาน หรือจะเป็นดัดแปลงในแบบที่ต้องการก็ได้ เป็นการอภัยแล้วก็ตัดบ่วงกรรม ของกันและกัน ที่เผลอทำสัญญาค่ะ พันธสัญญาร่วมกัน จำไว้นะคะ ความรักที่ดีต้องถูกต้อง ชัดเจน สวยงาม ไม่ทับซ้อน ไม่มีที่หนึ่ง ไม่มีที่สอง ไม่มีที่สาม และที่อื่นๆ มีเพียงแค่หนึ่งเดียว The one the best ในใจ แค่หนึ่งเท่านั้น ความรักที่ดี ต้องไม่ผิด ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดต่อตนเอง ไม่ผิดต่อผู้อื่น ไม่ผิดต่ออีกฝ่ายค่ะ และจะไม่สนับสนุนการทำผิด หรือยอมให้ใครทำผิด หรือยอมตกอยู่ในการกระทำที่ผิด รักตนเองเยอะๆนะคะ รักที่ดีที่สุดคือรักอย่างไร้เงื่อนไขค่ะ